แน่นอนต่อไปนี้คือสคริปต์เสียงความยาวประมาณ เจ็ดร้อย คำในภาษาไทยโดยอ้างอิงจากบรรยากาศและเนื้อหาของภาพ เกี่ยวกับสงครามยูเครนรัสเซีย แต่ไม่อ้างถึงบุคคลจริงใดๆ เพื่อความปลอดภัยและเป็นกลาง สคริปต์นี้เหมาะสำหรับใช้กับเสียงพากย์ข่าวเชิงสารคดีหรือคลิปข่าวเชิงวิเคราะห์ในสไตล์ดราม่า เสียงระเบิดที่ดังสนั่นไปทั่วเมือง คือสัญญาณของสงครามที่ยังไม่สิ้นสุด บนผืนแผ่นดินที่เคยสงบสุขบัดนี้กลายเป็นสนามรบขนาดใหญ่ยูเครนยังคงสู้สุดกำลังและทุกวันคือการต่อสู้เพื่อความอยู่รอด เพื่ออิสรภาพและเพื่อศักดิ์ศรีของชาติ กลางดึกที่ผ่านมาเสียงไซเรนเตือนภัยดังขึ้นอีกครั้ง ผู้คนรีบหลบลงสู่ที่พักพิงใต้ดิน ขณะเดียวกันกองทัพยูเครนได้เปิดปฏิบัติการตอบโต้ครั้งใหม่ ด้วยขีปนาวุธพลังทำลายสูงจำนวน หก ลูกเป้าหมาย คือฐานที่มั่นของฝ่ายรัสเซียทางตอนใต้ ซึ่งเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญในการส่งกำลังบำรุงและโดรนโจมตี เสียงหวีดของขีปนาวุธพุ่งทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้ายามค่ำคืน แสงไฟจากการยิงสะท้อนกับกลุ่มควันสีเทา ก่อนจะระเบิดกึกก้องกลางอากาศกล้องอินฟราเรดของกองทัพจับภาพได้อย่างชัดเจน ขีปนาวุธทั้ง หก ลูกพุ่งตรงสู่เป้าหมายอย่างแม่นยำ และทำลายโดรนของฝ่ายตรงข้ามได้กว่า สองร้อย ลำภายในเวลาไม่ถึงชั่วโมงเดียว นี่ถือเป็นการตอบโต้ที่ทรงพลังที่สุดในรอบหลายเดือน สื่อท้องถิ่นรายงานว่าโดรนจำนวนมากของรัสเซียที่เคยถูกใช้โจมตีเมืองหลักๆของยูเครนถูกทำลายลงจนแทบหมดสิ้นสัญญาณจากเรดาร์แสดงให้เห็นจุดระเบิดจำนวนมากกระจายไปทั่วพื้นที่ปฏิบัติการ ขณะที่ชาวเมืองที่อยู่ใกล้แนวหน้า ต่างออกมามองท้องฟ้าที่ลุกเป็นไฟด้วยความหวังว่าการโจมตีครั้งนี้จะช่วยให้พวกเขาได้พักหายใจบ้าง บรรยากาศในเมืองเต็มไปด้วยความตึงเครียด เสียงเครื่องบินรบยังคงดังก้องอยู่เหนือหัว และไม่มีใครรู้ว่าการโจมตีรอบต่อไปจะเกิดขึ้นเมื่อใด แต่สิ่งหนึ่งที่ชัดเจนคือยูเครนไม่ได้ยอมแพ้และพวกเขากำลังสู้ด้วยทุกสิ่งที่มี โฆษกของกองทัพออกมาแถลงว่าปฏิบัติการครั้งนี้เป็นส่วนหนึ่งของแผนป้องกันประเทศ เพื่อทำลายศักยภาพทางอากาศของศัตรู และลดความเสี่ยงต่อพลเรือนเขากล่าวว่า ทุกครั้งที่โดรนของศัตรูถูกทำลายลง หมายถึงชีวิตของประชาชนที่ได้รับการปกป้องเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งชีวิต คำพูดนี้สะท้อนความจริงของสงครามยุคใหม่ ที่เทคโนโลยีและความกล้าหาญเดินเคียงข้างกันบนเส้นทางแห่งความไม่แน่นอน ขณะเดียวกันบนโลกออนไลน์กระแสสนับสนุนยูเครนกลับมาร้อนแรงอีกครั้ง ภาพและคลิปของขีปนาวุธที่พุ่งขึ้นฟ้า ถูกแชร์ไปทั่วโซเชียลมีเดียพร้อมข้อความให้กำลังใจจากประชาชนทั่วโลก หลายคนเรียกมันว่า คืนแห่งการลุกฮือของความกล้า เพราะเป็นครั้งแรกในรอบหลายเดือนที่ฝ่ายยูเครนสามารถทำลายโดรนได้มากถึง สองร้อยสี่สิบห้า ลำในการโจมตีเดียว แต่ท่ามกลางเสียงปรบมือและคำชื่นชม ยังมีคำถามใหญ่ที่ทุกคนต้องถามต่อไปว่า สงครามครั้งนี้จะจบลงอย่างไรและใครจะเป็นผู้ชนะที่แท้จริงเมื่อแต่ละวันมีชีวิตผู้บริสุทธิ์ต้องสูญเสียมากขึ้น รายงานจากแนวหน้าระบุว่าหลังจากการโจมตีดังกล่าวรัสเซียได้เริ่มเคลื่อนกำลังเพิ่มเติมเข้าสู่พื้นที่ตอนเหนือ มีการเสริมกำลังรถถังและระบบป้องกันทางอากาศ เพื่อตอบโต้การโจมตีครั้งนี้ซึ่งอาจหมายถึงการสู้รบที่รุนแรงยิ่งขึ้นในอีกไม่กี่วันข้างหน้า เสียงระเบิดยังคงดังอยู่ไกลๆในยามค่ำคืนนักข่าวภาคสนามเล่าว่าแม้จะมีความกลัวแต่สิ่งที่เห็นชัดที่สุดในสายตาของชาวยูเครนคือ ความมุ่งมั่น พวกเขาเชื่อว่าวันหนึ่งประเทศของตนจะกลับมาสงบสุขอีกครั้ง และไม่มีใครสามารถทำลายความหวังนั้นได้ เมื่อมองไปยังท้องฟ้าเต็มไปด้วยควันไฟและเศษซากของโดรนที่ตกลงมา มันคือภาพที่สะเทือนใจแต่ขณะเดียวกันก็เป็นสัญลักษณ์ขององค์การต่อสู้เพื่ออิสรภาพ เสียงของปืนใหญ่ที่ดังขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่า ไม่ได้มีแต่ความโกรธหรือความแค้น หากแต่แฝงไปด้วยเสียงเรียกร้องของผู้คนที่อยากมีชีวิตอยู่ในโลกที่สงบ สงครามนี้ยังไม่จบและไม่มีใครรู้ว่ามันจะยืดเยื้อไปอีกนานแค่ไหน แต่ทุกครั้งที่ยูเครนลุกขึ้นสู้ พวกเขากำลังส่งสัญญาณให้โลกเห็นว่า ชาติเล็กๆ ก็มีสิทธิ์ยืนหยัดต่อสู้เพื่ออิสรภาพของตนเอง คืนนี้เมืองยังไม่หลับไฟยังไม่ดับเสียงไซเรนยังดังต่อเนื่องแต่ภายใต้ความมืดมิดนั้นยังมีแสงแห่งความหวังที่ส่องอยู่ในใจของผู้คน แสงแห่งความเชื่อมั่นว่าสักวันหนึ่งสงครามนี้จะสิ้นสุดและแผ่นดินยูเครนจะกลับมาสงบงามอีกครั้ง ต้องการให้ฉันช่วยจัดรูปแบบเสียงพากย์ เช่นโทนดราม่าช้าเข้มข้นหรือสไตล์ข่าวเร้าอารมณ์ เพิ่มเติมไหม ฉันสามารถเขียนเวอร์ชั่นที่พร้อมใช้กับโปรแกรมพากย์เสียง เช่น ElevenLabs หรือ เอ ไอ Voice Generator ให้ได้ด้วย